เผยสเปค Samsung Galaxy M สามสาม ห้า จี ใช้ชิปตัวใหม่ Exynos หนึ่งพันสองร้อย บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง แบตจัดหนัก หกพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวต้นปีนี้ ล่าสุดได้มีข่าวลือของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง Samsung ในตระกูล Galaxy M Series ที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy M สามสาม ห้า จี ออกมาแล้วครับ โดยรายชื่อของ Samsung Galaxy M สามสาม ห้า จี ที่มีรหัส เอส เอ็ม เอ็ม สามสามหก บี ยู ได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟน อย่าง Geekbench จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนคือ ใช้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งพันสองร้อย รุ่นใหม่ ให้แรมมาที่ หก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง โดยมีผลการทดสอบด้านประมวลผลแกนเดี่ยว หรือ Single Core ได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนน และผลทดสอบแบบหลายแกนหรือ Multi Core ได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ คะแนนครับ นอกจากนี้ยังคาดว่า Samsung Galaxy M สามสาม ห้า จี จะมีอีกจุดเด่นอย่างแบตเตอรี่ที่จัดหนักถึง หกพัน มิลลิแอมป์และน่าจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ